คนครับ อยู่กับ Aomsin Investor ครับ โอเคทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปการแบ่งปัน Indicator เนี่ย คือการ เอ่อ คือการแบ่งปันนั่นแหละ ผมพูดเรื่องผมเนี่ย <laughs> ก็คือ Indicator ที่เอามาให้เพื่อนเนาะ เป็น อ่า ตารางบอกตัวสินทรัพย์นะว่าราคา ณ ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ มีการเปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์ภายในวันนั้นนะครับ แล้วก็มีตัว พี แอนด์ แอล นะ Profit and Loss นะครับ โดยยึดตามราคาที่เพื่อนๆใส่นะครับ โอเค แต่เราค่อยเข้าเรื่องกันว่าวิธีการใช้งานหรือว่าวิธีอะไรเงี้ยยังไงนะ เรามาดูวิธีการรับวิธีการรับก่อนเนาะ โดย Indicator นี้รับฟรีนะครับ เพียงเพื่อนๆเข้ามานะครับแคปรูปภาพนี้ หรือว่าคัดลอกลิงก์นี้นะคลิปนี้เนาะ ส่งมาในเพจด้านล่างคลิปของผมนะครับ กดเข้ามามันจะเด้งเข้าไปในเพจ Aomsin Investor เพื่อนๆกดทักมา แล้วบอกว่าอยากได้ตารางจังเลย อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์อันนี้ไปให้เนาะ ตอนเพื่อนได้มาเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเพื่อนมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ กดลงเลื่อนลงมาเลื่อนปื๊ด อ่ะ กด add to favorite นะครับ กดตรงดาวนี้นะครับ กดจรวดก็ได้ กดปุ๊บ ผมกดปิดก่อน แล้วมันจะเด้งเข้าไปอยู่ในหน้านี้นะครับ พอเพื่อนเข้ามาหน้าหลักปุ๊บ กดรีหนึ่งครั้งก่อนก็ได้นะครับ เข้ามาหน้า Indicator เข้ามาหน้า Favorite แล้ว Indicator จะอยู่ในหน้านี้นะครับผม ถ้าไม่มี มันต้องมีครับ มันต้องมี <laughs> ทีนี้ โอเค เพื่อนๆได้รับไปเนาะ ก็ได้ Indicator ใช้ฟรี แล้วผมเปิด Open Source ให้เพื่อนๆบางคนที่อยากลองอ่านนะครับ ว่าการทำงานมันประมาณไหน เผื่อเป็นไอเดียในการทำงาน เผื่อไอเดียในการที่แบบโอเค ผมอยากจะทำเป็นแบบอื่นแบบนู้นแบบนี้ หรืออยากจะทำคล้ายๆกันนะครับ มีการดัดแปลงอะไรเงี้ย ผมมี Open Source ให้ไปลองแกะกันได้นะครับ โอเค เข้าเรื่องกันว่าใช้งานยังไงนะฮะ อ่ะ ผมจะบอกไปทีละอันนะครับ มี Stock มี Price มี Change มี พี แอนด์ แอล นะครับ Stock ก็ง่ายๆคือชื่อนะครับ ซึ่งชื่อเนี้ยสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะ อย่างเช่นผม ผมเปลี่ยน อ่า Amazon เป็นอะไรดี อืม Amazon เป็น Netflix แล้วกัน ผมต้องการดูราคา Netflix นะครับ ก็รอเขาวิ่งนิดนึง หายไหมกลายเป็น Netflix ละ แค่นี้เอง ก็คือกดเข้าไปกดเลือกก็จะกลายเป็นชื่อที่เราต้องการเลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมาก็จะมี display setting นะฮะ คือการที่ผมอยากจะ ผมไม่ ผมอยากจะปิดตัว Alibaba จังเลย ผมไม่อยากรู้แล้วอ่ะ ไม่อยากดูแล้ว ผมก็กดปิดไป ปุ๊บ อ่ะ หายไปแล้ว เห็นไหมฮะ โดยสูงสุดในการเปิดในการใช้งานเนาะ ผมให้ไปสิบอันนะครับผม ถ้าอยากได้เพิ่มนะครับ ลองทักมา ผมทำ วี สอง ให้นะ เอาไปเลย สามสิบ อันจุกๆ <laughs> เอามานี้ก่อนนะครับ โอเค อันที่สองคือ price นะครับผม ซึ่งเป็น price ที่ดึงมาจากตัวราคาปัจจุบันเลยนะฮะ อย่างเช่นอ่ะผมดูดูดูราคาของ พี แอล ยู จี นะ จุดนี้นะครับ หนึ่งจุดแปดหก อันนี้ หนึ่งจุดแปดห้าห้า นะครับ เราเราลองเลื่อน เห็นไหม มันจะมีการ relate ตามเสมอเสมอนะครับผม ตามนั้นแล้วกัน แต่จะรู้หมดว่าผมดอดาวอยู่ <laughs> โอเค ก็คือ price มีการดึงราคาจากตัวกราฟจริงเนาะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะเกิดการผิดเพี้ยนนะครับ แต่ว่าจะมีการผิดเพี้ยนนิดหนึ่งตอนช่วงตลาดจะปิดเนาะ นิดเดียวนิดเดียว ต่อไปคือ change percent นะครับ change percent คือราคาตั้งแต่ตลาดเปิดนะครับ อย่างเช่นอของอเมริกาเนาะ ตลาดเปิดช่วงสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ อย่างเช่นสามทุ่มราคาอยู่ตรงนี้นะครับ พอราคาตรงนี้ราคาตรงบริเวณนี้นะครับ จะคือเท่ากับศูนย์นะครับ โดยที่เขาจะมีการวัดว่าถ้าราคาขึ้นไป จะเป็นบวก ถ้าราคาลงมาจะเป็นลบนะครับ โดยวัดจากเกณฑ์ที่ตลาดเปิดนะครับ ไม่ใช่วันนั้นเที่ยงคืนหรือตีสี่เหมือน Forex ไม่ใช่นะครับ คือตลาดเปิดไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ อย่างเช่นของ NASDAQ อเมริกาเปิดสามครึ่งของไทยเปิดสิบโมงอะไรเงี้ย ของเวียดนามก็เปิดทีนึงอีกอีกราคาไม่มันเหมือนเวลาไม่เท่ากันนะครับ แต่ผมเลยยึดตามตลาดเปิดตอนไหน ค่อยนับตอนนั้นนะครับ ราคา change ก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นจุดเนี้ย เอ๊บผมลบยังไงวะก็นะปึ๊บผมดู พี แอล ยู จี อยู่ใช่ไหม หมายความว่าตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ย พี แอล ยู จี ลบไปแล้ว หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบไปแล้ว เดี๋ยวนะผมรอให้มันเป็นสามทุ่มใหม่ก่อน อ่ะเห็นไหม พอเป็นสามทุ่มใหม่ปุ๊บ มันจะทำการรีเป็น เป็นศูนย์ใหม่นะครับ แล้วมันก็วิ่งใหม่ ว่าขึ้นหรือลง ขึ้นหรือลงนะครับ เห็นไหม change change ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอๆนะครับ แค่นี้เองสำหรับตัว พี แอนด์ แอล เนาะ พี แอนด์ แอล เราต้องเข้ามาดูด้วยว่า อย่างเช่นผมเล่น พี แอล ยู จี ไปนะครับ แล้วผมเข้าซื้อที่ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ ผมรู้ว่าถ้าผมเข้าไปอ่ะ ต่อหนึ่งหุ้นเนี่ย ผมได้กำไรละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นผมเข้าไปนะ จุดนี้เลยแล้วกัน หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ผมเล่นไป ผมรู้เลยว่า โอเค ผมกำไรเท่าไหร่แล้ว ผมก็ดูไป ตึ๊ก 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 แล้วผมกำไร สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ผมกำไร ผมกำไรผมกำไรเนี่ยสามสี่เปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ผมขาดทุนแล้ว เห็นไหมมันคือมันขึ้นตาม real time เลยนะครับ สามารถดูได้เลย ทีนี้มันไปปรับประยุกต์ใช้ได้อีกหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นเพื่อนๆมาปรับใช้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่หุ้นอย่างเดียวได้นะครับ มันทั้งใช้ใน Forex ได้ ใช้ในตัวของคริปโตได้ ใช้อะไรเงี้ยได้ ลองไปปรับใช้ อย่างเช่นผมเข้า Forex นะครับ ผมเอา เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เราเล่นทองกัน นี่ครับ ทำไมหมุนขนาดนั้นล่ะ อ้าว นี่อยู่ใน Forex เหรอ <laughs> ผมผมเงาอะไรของผมหรือเปล่า ปุ๊บ อ่ะ รอมันเด้งแป๊บหนึ่งไง อืม เน็ตผมกากหรือเปล่า ขออีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ขึ้นได้ไหมขึ้นไหม ขึ้นเถอะ อัดคลิปอยู่เนี่ย อัดคลิปอยู่ อย่าทำให้ขายหน้าได้หรือเปล่า น่าจะค้างฮะ เน็ตผมน่าจะดับหรือเปล่า ไม่ดับ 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 เออ อย่าไม่ขายหน้าสิลูก นั่นแหละครับ <laughs> เออลองไปปรับใช้ดูเนาะ ก็แจกฟรีนะครับ มาแบ่งปันฟรีกับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็อันนี้มันอาจจะไม่รักผมเท่าไหร่เนาะ ก็เลยไม่ขึ้นมานะครับ ก็ลองลองใช้ฟรีได้นะครับ ก็ถ้ามี feedback ยังไงก็รบกวนเนาะ พิมพ์มาบอกผมก็ได้ แต่ว่าอย่ารุนแรงมากนะครับ อย่าเพิ่งถึงขั้นด่าเลย อันนั้นเนาะ ก็มา feedback ว่าโอเค ผมอยากให้เพิ่มตรงนี้จัง ถ้าเติมตรงนี้หน่อยอาจจะโอเค หรือว่าผมเจอ bug จุดนี้แก้ให้ได้ไหม อะไรเงี้ยครับ ก็ทักมาบอกได้ อันนี้ผมชิวๆ สบายๆเนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมเนาะ แล้วก็ติดตามมาเสมอนะเสมอมานะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเนาะ ยังไงฝากกดติดตามเพจ กดติดตามตัว YouTube แล้วก็ spoil ตัวของ Indicator ในครั้งหน้าเนาะ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มีการแจก Indicator เป็น Keltner เนาะ Keltner Channel อันนี้ อันนี้เลยนะ แต่ว่าผมแอบไว้ก่อน <laughs> แอบไว้ก่อน เดี๋ยวเป็นการ spoil เยอะเกินไปนะครับ ก็มารับฟรีได้นะครับ ในหน้าเพจของ Facebook นั่นเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ